ไปห้องที่ผมอยู่ที่ทะเลครับเข้ามาดูในห้องผมได้เลยครับ นี่ห้องผมครับ
นี่ห้องผมครับ
อันนี้ก็เป็น ตู้รหัส
อันนี้เป็นตู้
อันนี้เป็นตู้รหัสแล้วก็มี ไม้แขวนเสื้อด้วยครับ เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีอ่างน้ำด้วย อันนี้มีอ่างเปิดน้ำด้วยครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟหรือเปล่า ป๊าป๊านี่อะไร ฮะ อะไรนะ ครับตอนนี้ในห้องเราก็เป็นสองเตียงเลยครับ อันนี้ก็เป็น ห้ามเอาบุหรี่เข้ามา แล้วอันนี้ก็คือภายนอกของผม อันนี้มีทะเลมองเห็นทะเลเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือทะเล ชมวิวมีเก้าอี้ด้วย นี่ครับทุกคน โอ้ my god
อ้าวไม่
อันนี้ผมก็ บอกว่าป๊าป๊ามันมีสองน้ำด้วยป๊าป๊าทำไมมันมีสวนน้ำสองที่
ในทะเล
ตรงนี้ก็เป็นภายนอกของทะเลที่ใหญ่มาก ใหญ่ไปกี่เมตรครับ
ใหญ่
เป็นอะไรนะ
กี่เมตรครับ
ตอนนี้ ตรงนั้นเหมือนเป็นทรายเลยอะ
ไปอยู่ที่ทะเล ครับ
ป๊าป๊ามันมีทรายที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นทรายที่หนึ่งตอนนี้อันนี้เป็นทะเลภายนอกทะเลที่มันเหมือนมีครีบปลาฉลาม อันนี้ก็เป็นสวนน้ำนะครับ อันนี้เป็น
อ่ะ ไหนโฟกัสพูดอะไร
มีเก้าอี้ด้วยครับ
อันนี้เป็นอันนี้นะครับ อันนี้เป็นอันไหนครับ
อันนี้เป็นอันไหน
แล้วอันนี้เป็นสระน้ำ
แล้วมันเป็นอันไหนนะลูก
อันนี้เป็นทะเลที่
ป๊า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  ป๊าป๊าครับ เป็นห้องนอนของผมอันนี้คือเตียง นี่คือตัวห้ามเอาบุหรี่เข้ามาเหมือนกันอันนี้ก็มีพายโทรทัศน์ มีโทรทัศน์อันนี้ก็เหมือนกันมีเก้าอี้ตรงนี้ก็มีที่นอนตรงนี้ก็มีที่นอน อันนี้เป็นโต๊ะไฟครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นโทรทัศน์เป็นรีโมทครับ แล้วต้องมาเล่นซ่อนแอบกันต่อเลย
ยูทูบเบอร์อ้าว
อันนี้ก็เป็นเท้าครับ อันนี้จะเป็นข้างล่างครับผม
อ๋อนี่อ่ะห้องฝั่งนี้
อันนี้ก็เป็นห้องครับ
ไหนโฟกัสไปไหน
ไปทะเล
ไปทะเลเอาไป เต้ไปไหน เอาไปครับ จับอะไรนะ โอ้พีเตอร์เก็บใหญ่เลย เก็บปูใหญ่เลย ไหนไหน จุดจุดจุด เย็นไหม